ครับผมอาจารย์คำถามแรกนะครับก็คือสำหรับอาจารย์แล้วคำว่าคนธรรมดาเนี่ยมันมีนิยามความหมายอย่างไรแล้วก็หมายรวมถึงคนกลุ่มไหนในสังคมได้บ้าง
คือตอนที่ได้ยินคำว่าคนธรรมดาเนี่ยนะดิฉัน ในความเข้าใจของดิฉันดิฉันรู้สึกว่าคุณกำลังหมายถึงคนที่ ไม่ได้โดดเด่น คือธรรมดาใช่ไหมคะก็คือเหมือนคนอื่นไม่ได้โดดเด่นออกมามันจะมีคนพิเศษหรือคนที่โดดคือคนที่โดดเด่นมีคุณสมบัติต่างจากคนอื่นใช่ไหมซึ่ง ถ้าดูจากงานวิจัยที่ทำหลายโดยเฉพาะในเรื่องเพศวิถีเนี่ยดิฉันกลับรู้สึกว่ามันไม่มีใครธรรมดาเลยว่ะ นะคะก็คือคนเนี่ยมันมีความเฉพาะเจาะจงมันมีอะไรเฉพาะของตัวเองเสียจนกระทั่งคุณไม่สามารถจะพูดได้ว่าคนเนี่ยมันเหมือนเหมือนกันนะคะก็เลยทำให้นึกไม่ออกว่าคนธรรมดามันแปลว่าอะไรใช่ไหมอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งในอีกมิติหนึ่งคนถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าคนเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆธรรมดาในบางในเรื่องต่างๆอะไรเงี้ย ในเรื่องต่างๆที่ว่านี้คืออะไรบ้าง คือบางคนเนี่ยมันธรรมดาคือมันเหมือนคนอื่นในบางเรื่องไม่เหมือนคนอื่นในมิติอื่นซึ่งแปลว่าถ้าคุณดูดีๆคนหนึ่งคนเนี่ยมันอาจจะธรรมดาในบางเรื่องที่ไม่ธรรมดาในเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเช่นคนหน้าตาดีคนสวยคนหล่อก็คือไม่ธรรมดาในมิติเรื่องลุคหรือเรื่องรูปลักษณ์ใช่ป่ะแต่ว่าเขาอาจจะธรรมดามากในเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมากมายคือมันหมายถึงอะไร
ครับ
นะคะก็เลยทำให้การนิยามสำหรับดิฉันดิฉันเชื่อว่า ความธรรมดาคนธรรมดาเนี่ยแท้ที่จริงมันไม่มี
ครับ
นะคะแต่ต้องพูดให้ชัดว่าหมายถึงเรื่องอะไรกันแน่
ก็คือ คนแต่ละคนนี่ก็จะมีด้านที่ธรรมดาบางด้านแล้วก็จะมีด้านที่พิเศษสลับกันไปแต่ว่าไม่สามารถใช้นิยาม
มันก็อาจจะมี คือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังพูดในมิติไหนและแท้ที่จริงดิฉันได้เห็นการต่อรองของคนนะเช่น
ครับ
คนชนชั้นล่างที่มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังอำนาจในทางเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะไปหยิบยกเอาบางแง่มุมเช่นแง่มุมเรื่องเพศสภาพอย่างเงี้ยว่าตัวเองมีเพศสภาพชายแปลว่าเหนือกว่าผู้หญิงแม้กระทั่งผู้เป็นผู้หญิงชนชั้นกลางชนชั้นสูงคุณก็ไปพูดถึงเขาในนัยยะในเรื่องเพศพยายามแสดงอำนาจพลังในทางเพศอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะลดทอน ความไม่ธรรมดาของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยด้วยเช่นเดียวกันคือก็กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าความธรรมดาหรือไม่เนี่ยนะมันนิยามยากอะนอกจากว่าคุณจะเป็นฝ่ายคิดแล้วก็ชี้ว่าใครบ้างที่ธรรมดา
ก็คือนอกจากมันไม่ได้หยุดนิ่งหรือว่านิยามได้ง่ายๆแล้วมันยังต่อรองกับไอ้ความไม่ธรรมดาได้ด้วย
นะคะ ใช่ เราเห็นการต่อรองในมิติต่างๆของคนนะคะ
ครับ ครับ คำถามข้อที่สองนะครับก็คือสำหรับอาจารย์แล้วเนี่ย คำว่าการเมืองความเป็นการเมืองหรือพื้นที่ทางการเมืองเนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรต่อคนธรรมดาก็คือมันสำคัญอย่างไรหรือมัน ส่งผลดีหรือผลเสียอย่างไรต่อคนธรรมดาได้บ้างคนธรรมดาสามารถใช้ประโยชน์อะไรจากพื้นที่ทางการเมืองได้ แล้วพื้นที่ทางการเมืองจะส่งผลในทางลบต่อคนธรรมดาได้หรือไม่อย่างไร
คือพื้นที่ทางการเมืองของคนเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยมักจะถูกมองไปเรื่องของการเมืองภาครัฐ หรือการเมืองที่เป็นทางการใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกเอาเองว่าคนธรรมดาเนี่ยเข้าไม่ถึงคนธรรมดาที่หมายถึงพูดเข้าไม่ถึงพื้นที่เหล่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าจากตัวอย่างที่ดิฉันยกเมื่อกี้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าแท้ที่จริงคนธรรมดาในบางมิติมันต่อรองในที่สุดมันเป็นความเป็นการเมืองเหมือนกันนะคะในแง่ของการนิยามและการกำหนดกติกานะว่าใครควรอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ยมันต่อรองอยู่ตลอดเวลาในชีวิตนะคะ ถ้าคุณมองในมุมแบบนี้คนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองตลอดเวลาแล้วก็การเมืองในความหมายของการต่อรองนี้เองเนี่ยนะคะมันทำให้คนบางคนสามารถจะจัดการกับตัวตนของตัวเองได้
ครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างในกรณีงานที่อาจารย์ทำเป็นประจำอย่างเช่นเรื่องเพศสภาพเพศวิถีอาจารย์เห็นว่าคนใช้ประโยชน์ในพื้นที่ทางการเมืองได้มากกว่า ถ้าจะนิยามความหมายการเมืองอย่างแคบใช่ไหม
คือเราได้เห็นคนเนี่ยมัน engage ในการเมืองนะคะในเชิงของอำนาจความหมายของอำนาจในการชี้ว่าอะไรควรจะเป็นอะไรในการบอกว่าใครอยู่ตรงไหนตำแหน่งแห่งที่อย่างที่บอกอ่ะคุณเป็นผู้หญิงชนชั้นสูงผู้หญิงชนชั้นกลางเรียนหนังสือมากนะคะ มีเสียงในสังคมการเมืองคุณเยอะๆแต่คุณก็จะถูกผู้ชายบางกลุ่มซึ่งถ้าคุณมองในมิติบางมิติเนี่ยนะคะเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่น้อยกว่าคุณแต่ว่าเขามายกเรื่องเพศสภาพเพื่อที่จะจัดการกับคุณก็มีเหมือนกันนะคะคือมันเป็นเรื่องของการต่อสู้ต่อรองโต้เถียงนะคะที่มันไปในหลายมิติไปพร้อมๆกัน
ครับ คำถามต่อไปก็คือ คนธรรมดาเนี่ย มันเกิดขึ้นหรือเราเรียกคนคนใดคนหนึ่งว่าเป็นคนธรรมดาเพราะมันมี คนพิเศษหรือคนที่ไม่ธรรมดาอยู่ใช่ไหมครับอันนี้อาจารย์มองยังไง
ดิฉันว่าเวลาที่คุณบอกว่าใครธรรมดาหรือไม่เนี่ยคุณกำลังใช้อำนาจชี้ ใช่ไหมคุณน่ะในฐานะที่จะชี้ว่าไอ้คนเนี้ยธรรมดาเนี่ยหรือคนนี้พิเศษเนี่ยคุณกำลังใช้อำนาจอย่างใหญ่หลวงมากเพื่อที่จะบอกว่าอะไรมันดีหรืออะไรไม่ดี นะคะ เป็นการใช้อำนาจที่จริงๆแล้วน่ากลัวนะแต่เราไม่ค่อยรู้สึกใช่ไหมอย่างเช่นสมมุติถ้าดิฉันถามคุณว่า แฟนคุณสวยไหมคุณบอกธรรมดาครับ นะคะมันเป็นการใช้อำนาจที่แบบใหญ่หลวงมากนะคะคือคุณกำลังบอกว่าคนคนหนึ่งมีคุณสมบัติแบบหนึ่งไม่เยอะอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอยากชวนคิดอะเวลาที่บอกว่าเวลาที่พูดถึงคนธรรมดาเนี่ยคุณกำลังหมายถึงใครแล้วเราคิดว่าวิธีตั้งโจทย์ของเราเนี่ยเรากำลังพูดถึงคนที่มีอำนาจน้อยในบางเรื่องนะคะในโครงสร้างความสัมพันธ์เชิงอำนาจแบบหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าคุณไม่ได้เห็นน่ะว่าแท้ที่จริงความธรรมดาหรือไม่ธรรมดามันมีมิติอื่นๆยังไงแล้วมันอยู่ที่การชี้ของเราเนี่ยยังไงนะคะ
ก็คือส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเรียกใครว่าเป็นคนธรรมดาเนี่ยเจ้าตัวมักจะไม่ใช่คนพูดเองหรือว่าเห็นว่าเขาเป็นคนธรรมดาหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่คือนั่นส่วนหนึ่งเวลาที่คุณบอกว่าใครแต่ว่ามันก็จะมีคนบางคนที่พอคุณถามเขาแล้วเขาบอกเขาเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนั้นน่าสนน่าถามต่อว่าธรรมดาของเขานี่คือในมิติไหน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับก็คือสำหรับอาจารย์แล้วคนธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมชาติหรือมันเป็นสิ่งสร้างทางสังคมเนี่ยครับแล้วก็ไอ้ คนธรรมดาเนี่ยมันสามารถหมดไปหรือหายไปได้ไหมจากสังคมก็ถ้าพูดใน concept เรื่องความเท่าเทียมอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าไม่มีแนวความคิดเรื่องคนธรรมดาแล้วเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไร ครับ
คือคนธรรมดาแน่นอนถ้าวิธีอธิบายอย่างดิฉันมันต้องเป็นสิ่งสร้างนะคะเพราะคุณกำลังบอกว่าธรรมดาหรือไม่ธรรมดาใน sense ไหนธรรมดาในที่นี้คือ common คล้ายๆคุณคนอื่นใน sense ไหนในเรื่องไหนในมิติไหนบ้างอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสิ่งสร้างแน่นอนแล้วก็เป็นไปตามมิติที่คุณให้ค่าในสังคมการเมืองด้วยนะคะทีนี้มันจะหายไปได้ไหม ดิฉันว่ามันไม่หายอ่ะแต่มันจะสู้กันไปเรื่อยๆนะคะก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่คุณแย่งกันให้ค่าว่าเรื่องไหนควรจะได้มีคุณค่ามากมีคุณค่าน้อยนะคะอย่างเช่นคุณบอกว่าคนที่เรียนหนังสือมากนะคะไม่ควรจะผูกขาดความรู้อย่างเงี้ยก็คือเป็นการสู้กันนะว่าใครควรจะเป็นคนชี้ถูกผิดหรือว่าใครควรจะเป็นคนเซตกติกาของสังคมการเมืองนะคะมันก็เลยคงมันก็คงไม่หายไปไม่ว่าจะด้วยเรื่องของความเท่าเทียมและอื่นๆอย่างไร
แต่ในมุมของถ้าเรามองจากมุมคนนอกเนี่ยไอความเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันถูกสามารถถูกทำให้ใช้เป็นอำนาจในการต่อรองได้ไหมคือหมายถึงว่า เขาเพราะเขาเป็นคนธรรมดาหรือเพราะเขามีอะไรบางอย่างที่มันธรรมดาเขาเลยใช้แง่มุมความเป็นธรรมดานั้นต่อรองเพื่อให้ได้บางอย่างคือไม่ได้ต่อรองเพื่อจะเปลี่ยนไปเป็นคนที่ไม่ธรรมดาแต่ใช้ไอ้สถานะที่ถูกนิยามว่าเป็นความไม่ธรรมดาเนี่ยแหละเป็นอำนาจในการต่อรองต่อคนที่มัน มีสถานะพิเศษกว่าเขา หรือว่าถ้าอยู่ณตำแหน่งที่เป็นคนธรรมดาแล้วเนี่ยจะไม่มีอำนาจในการไปต่อรองอะไรเลย
มันไม่มีคนไหนไม่มีอำนาจในการต่อรองมันต่อรองในเรื่องไหนต่างหากและที่สำคัญก็คือบางทีเราไม่รู้ว่าเขากำลังต่อรองอะไรแต่เราไปทึกทักว่าเขากำลังต่อรองในเรื่องบางเรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ